เพอร์พีทไฟเบอร์ตัวดีตัวดังสายชาบูหมูกระทะห้ามพลาดเลยนะคะหนึ่งกล่องก็คือเห็นผลเลย แค่วันละหนึ่งซองก่อนนอนค่ะ อยากจะบอกว่าเขาเนี่ยไม่ทำให้เราปวดบิดด้วยนะคะถ่ายคล่องนุ่มนวลค่ะ และมีทั้งพรีไบโอติกไฟเบอร์จากธรรมชาติทำให้เรานะคะตื่นมาหน้าท้องแบนราบค่ะ ที่สำคัญเลยนะ อร่อยด้วยชงง่ายละลายไวค่ะ ดื่มได้หลายรูปแบบมากๆ สายชาบูหมูกระทะห้ามพลาดเลยนะจ๊ะหอมพีชสุดๆเลยค่ะ และยังได้หุ่นที่ดีที่ปังแบบนี้ด้วย บอกเลยว่าตัวดีตัวดัง ตัวนี้ค่ะ ยอดขายมากกว่า สองล้านกว่ากล่องแล้วนะคะพี่เอสุภชัยเนี่ยเปลี่ยนไซส์ได้เพราะตัวนี้เลยค่ะ และยังมีพี่อ้ำนะคะซุปตาเบอร์หนึ่งของเมืองไทย การันตีมาแล้วว่าหุ่นสวยหุ่นปัง ถ้าไม่ดีจริงพี่อ้ำไม่รีวิวนะคะ ดื่มแค่วันละแก้วก่อนนอน แค่นี้ก็ได้หุ่นที่สวยที่ปังแล้วค่ะ อย่าลืมไปหาซื้อดื่มกันนะคะ กับเพอร์พีทไฟเบอร์ค่ะ หนึ่งกล่อง ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ตอนนี้มีโปรด้วยนะ ซื้อ ห้ากล่องส่งฟรีไปเลยค่ะ อย่าลืมไปหาซื้อดื่มกันนะคะ ขอตัวไปหุ่นดีหุ่นปังแบบพี่อ้ำแล้วก็พี่เอก่อนนะคะ บ๊ายบาย